สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Oyjaisapailooktung มาอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาชวนทำไอศครีมค่ะ อากาศร้อนๆอย่างนี้ก็ต้องมากินไอศครีมเย็นๆค่ะ ก็ไอศครีมที่อ้อยจะชวนทำวันนี้ก็คือไอศครีมสตรอเบอรี่ค่ะ ก็คือว่าสตรอเบอรี่ที่สวน <laughs> น้อยนิดของอ้อยนี่นะคะ ก็เก็บมาค่ะ ก็แต่ก็คือกินไม่ทันนะคะ ก็เอามาแช่แข็งไว้ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาชวนทำสตรอเบอรี่ไอศครีมกันค่ะก็เดี๋ยวมาดูค่ะว่าอ้อยจะทำแบบไหนนะคะ มาติดตามดูค่ะ อ้อยทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ มาดูกันค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมสำหรับทำสตรอเบอรี่ไอศครีมค่ะ ก็มีสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ นมข้นหวานน้ำตาล แล้วก็วิปปิ้งครีมค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาเตรียมในส่วนของสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ ก็สตรอเบอรี่ กับน้ำตาลสามสิบกรัมค่ะ ก็นี่ค่ะ ค่ะก็ add สตรอเบอรี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเอามาเคี่ยวนะคะ เคี่ยวสักนิดนึงค่ะ พอดีสตรอเบอรี่มันแช่แข็งนะคะอ้อยก็ต้อง อ ใช้เวลานิดนึงค่ะ ค่ะก็พอเคี่ยวสักนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวมานี่ค่ะมาบดเลยค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวปล่อยไว้ให้เย็นนะคะ ก็เดี๋ยวมาทำต่อค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นเลยค่ะ ค่ะก็สตรอเบอรี่นะคะ ก็เย็นดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำต่อเลยค่ะ ก็ วิปปิ้งครีมนะคะ สองร้อยกรัมค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ใส่นมค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ลงไปเลยค่ะ ก็ จะได้เป็นครีมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรา ใส่ภาชนะนะคะ ก็เดี๋ยวไปแช่ช่องแข็งค่ะ ก็ประมาณหกชั่วโมงเอ่อเป็นอย่างต่ำนะคะ หรือไม่ก็แช่ทั้งคืนเลยก็ได้ค่ะ ข้ามคืนไปเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไอศครีมสตรอเบอรี่ของเรา จะหน้าตา เป็นยังไงรสชาติจะอร่อยไหมนะคะ ทำกินเองง่ายๆค่ะ ไอศครีมแก้ร้อน นี่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ นี่นะคะ ก็อ้อยแช่มาประมาณหกชั่วโมงค่ะ ก็เดี๋ยว อ่า ก็คือเขาก็ จะนุ่มพอตักได้นะคะ ก็สำหรับคนที่แบบ อ่า กินได้เลยค่ะ ก็คือหกชั่วโมง แต่เราจะทิ้งไว้ค้างคืนก็ได้ค่ะ มันก็ถ้าเผื่อแข็งก็เรามาทิ้งไว้สักสิบนาที ยี่สิบนาทีค่ะ ปล่อยไว้ให้เขาแบบ อ่า พอที่จะ อ่า ตักได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาตักให้ดูค่ะ นะคะ เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ เราก็จะได้ไอศครีมที่ทำเองแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยค่ะ ก็มีน้ำอุ่นนะคะ ก็ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ยังไม่ถึงขนาดว่าแข็งมากนะคะแต่ก็ถ้าจะกินเลยก็ได้เลยค่ะ ค่ะก็ประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ ก็คือ ไม่แข็งมากค่ะ อืม อร่อยค่ะ อากาศร้อนๆอย่างนี้ เหมาะมากเลยค่ะ ก็ลองทำดูนะคะ ค่ะ อากาศร้อนๆสตรอเบอรี่ไอศครีมทำเอง หวานหอมชื่นใจค่ะ ค่ะวันนี้อ้อยใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ